และประกาศออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตู้กาชา patch ห้าจุดเจ็ด มีตู้ไหนน่าสนใจน่าเปิดบ้างเรามาพูดคุยกันในคลิปนี้สำหรับตู้กาชาตู้แรกครับท่านอาจารย์ Skirk มาพร้อมกับตัวละครสี่ดาวดาเรียอันนี้ก็เอามาเล่นด้วยกันเอามา buff โจมตีปกติได้แล้วก็มีตัวของแคนเดสด้วยครับรวมถึงมีตัว heal ตัวโล่อย่างดิโอนามาเฮ้ยเดี๋ยวนะหน้าตู้เนี่ยมันประกอบร่างเล่นได้ทีมทีมหนึ่งของท่านอาจารย์ Skirk เลยนะฮะและตู้ต่อมาครับใช้ตัวละครสี่ดาวเหมือนกันเลยตัวห้าดาวนั้นจะเป็น Shenhe ครับเหมาะสำหรับการ buff ท่านอาจารย์ Skirk เนี่ยแหละหรือจะไปเล่น buff อายากะก็ได้ครับและสำหรับตู้อาวุธครับก็จะมีอาวุธใหม่เป็นอาวุธประจำตัวของท่านอาจารย์ Skirk มาพร้อมกันกับตู้อาวุธของ Shenhe นะครับซึ่งอาวุธสี่ดาวก็จะมีตามภาพนี้เลยครับมีไซฟอสวนกลับมาด้วยนะในรอบรอบนี้แล้วก็มีหอกฟาโวมาด้วยครับสำหรับอาวุธท่านอาจารย์จะให้ค่า cri rate เป็น op หลักครับและ perk จะมีการให้ เอ ที เค ให้ cri damage รวมถึงให้แฟชั่นที่สวยงามถ้าใครมีงบเพิ่มเติมอยากจะเปิดอาวุธประจำตัวก็เปิดได้เช่นกันและสำหรับ Shenhe ถ้าใครอวยตัวละครตัวนี้ก็สามารถเปิดเพื่อเอามาเพิ่มค่า เอ ที เค ให้ buff ได้แรงขึ้นก็ได้เหมือนกันแต่งบน้อยใช้หอกฟาโวตามปกติได้เลยและตู้กาชาครึ่งหลังครับเดือดมากๆ rerun เทพไฟ Mavuika มาพร้อมกับตัว rerun อีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือ Emilie พูดถึง skill ความสามารถตัวละครแบบคร่าวๆกันครับผมเริ่มจากอาจารย์ Skirk ก่อนเลยอาจารย์อ่ะเขาจะสามารถเปลี่ยนเป็นโหมดสีดำได้จากการกด skill E ครับและทีนี้เขาจะเน้นการโจมตีปกติเพื่อสร้าง damage การกดท่าไม้ตายก็จะมีสองรูปแบบครับก็คือเป็นการ burst damage ก้อนใหญ่ๆกับอีกแบบหนึ่งเป็นการ buff การโจมตีปกติให้กับตัวเองหลักๆจุดเด่นของตัวละคร Skirk ก็คือการเล่นทีมน้ำกับทีมน้ำแข็งถ้าใน ไอ ดี ของผมนะมีฟูมี Shenhe มีน้องกาแฟหรือมีเย่หลานอะไรทำนองเนี้ยหรืออีกตัวหนึ่งอ่ะคุณยายก็ได้ก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะคุณยายใส่เซตนัทแลนด์มา buff ได้นะครับถ้าผมมีทีมประมาณพวกนี้ผมมันจะอยากเปิด Skirk มาเล่นด้วยกันแต่ว่าถ้าเกิดทีมผมยังไม่พร้อมคุณก็สามารถใช้ฟังก์ชันอื่นอย่างตัวละครสี่ดาวที่รองรับได้ให้คุณเช็คตัวเองก่อนว่าคุณอวยตัวละครตัวนี้ไหมอยากได้ตัวละครตัวนี้หรือเปล่าเกม Genshin นะครับมันเป็นเกมแนว casual เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่อง meta เนี่ยไม่จำเป็นต้องซีเรียสมากมายเอาตามความชอบของคุณเป็นหลักได้เลยดูก่อนนะใน ไอ ดี ของเรามีตัวละคร damage น้ำแข็งไหมถ้ายังไม่มีอาจารย์น่าสนใจและถ้าเกิดยังไม่มีอ่ะทีมพร้อมหรือเปล่าถ้าทีมยังไม่พร้อมเรามีตัวอะไรทดแทนได้บ้างนะครับหลักๆอ่ะตัวที่ Skirk ต้องการจริงๆอ่ะจะเป็นน้องกาแฟครับเพราะว่าตัวของน้องกาแฟก็มี mechanic เรื่องการจัดทีมเป็นทีมน้ำกับทีมน้ำแข็งเหมือนกันครับเมื่อเราจัดทีมแบบนี้ skill E มันจะได้รับเลเวลเพิ่มขึ้นทั้งทีมจากตัวของ Skirk ที่ buff ให้กับทีมนะครับน้องกาแฟเลเวลเพิ่มขึ้นฟูเลเวลเพิ่มขึ้น Shenhe เลเวลเพิ่มขึ้นก็จะ buff ได้แรงขึ้นครับตัวของน้องกาแฟก็จะ damage แรงขึ้นเพราะฉะนั้นคุณมีน้องกาแฟไหม ลองพิจารณาตรงจุดจุดนี้ดูครับ ถ้ามีมันจะสร้างความแตกต่างให้กับตี้ตี้นี้ได้ในระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดไม่มียังมีตัวละครอื่นๆรองรับอยู่ ยกตัวอย่างเช่น คุณจะเล่นทีมหน้าตู้ก็ได้เหมือนกัน คุณจะเล่นกับน้องดาเรีย หรือคุณจะเล่นกับนายน้อย เล่นกับชาลอตตัวละครธาตุน้ำธาตุน้ำแข็งที่อยู่ในสล็อตด้านล่างอะครับ คุณสามารถเลือกจับมาพลิกแพลงเพื่อสร้างเป็นทีมให้กับเขาได้หมดเลย แต่มันก็ปฏิเสธโดยตรงไม่ได้นะว่าสุดท้ายอะ scale damage มันจะแตกต่างมากๆ เมื่อคุณมี full team ด้านบนนะครับ ซึ่งตอนนี้จะได้เห็น test ในเซิร์ฟ creator มา สอง ทีมบนๆน่ะมี scale damage ที่สูงที่สุดเลยก็คือการใช้ Shenhe หรือไม่ก็การใช้เย่หรานครับ คุณลองประเมินภาพรวมใน ไอ ดี ของคุณดูว่าคุณต้องการตัวละครประมาณท่านอาจารย์ Skirk หรือเปล่า เรื่อง damage อะผมมองว่ายังไงก็แรง แต่ว่าเรื่องการจัดทีมมันจะมีข้อจำกัดเรื่องธาตุน้ำกับธาตุน้ำแข็งเข้ามาเกี่ยวข้องครับ ต่อมา Shenhe เขาจะมีบทบาทในการเป็น support เพื่ออัปเกรด damage ให้กับตัวละครธาตุน้ำแข็งของคุณ ยกตัวอย่างเช่นเล่นกับท่านอาจารย์ Skirk หรือคุณจะเอามาผลักดันอัปเกรดอายากะก็ได้เช่นกันครับ โดยที่จุดเด่น skill E ของเขาจะทำการ buff ให้กับทีม และท่าไม้ตายของเขาก็มีการลดต้าน แล้วก็มีการแจกโบนัสให้ด้วย รวมถึงตัวละครตัวนี้นะครับสามารถเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตาย แล้วก็การโจมตีปกติได้ ถ้าคุณมีงบเหลือ ผมใช้คำว่างบเหลือนะ คุณสามารถเปิด Shenhe มาเล่นกับท่านอาจารย์หรือมาเล่นกับอายากะได้เลย แต่ถ้าเกิดงบน้อยก็ใช้ตัวที่เรามีไปก่อน คุณอาจจะใช้ตัวอย่างเย่หลาน มาช่วยทำ damage นอกสนามแล้วก็มา buff ด้วยนะครับ หรือคุณจะใช้ตัวของคุณยายที่ใส่เป็นเซตนัดแลนด์แล้วก็เอามาใส่เซต buff ในเคสนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน ให้คุณดูก่อนว่าใน ไอ ดี ของคุณน่ะมีตัวละคร buff ที่คุณรู้สึกพึงพอใจไหมกับ damage ที่ได้มา ถ้าเกิดไม่พอใจอยากให้แรงกว่านั้นก็จะเป็นที่ตัว Shenhe เลยครับ เพราะว่า Shenhe เนี่ยเขาก็จะมี mechanic โดยตรงกับพวกประมาณสายอย่างอาจารย์หรืออายากะเลย โดยที่ความคุ้มค่าของ Shenhe จะอยู่ที่กลุ่มดาว ซี หนึ่ง ครับ อีกทีหนึ่งก็กระโดดไป ซี หก เลย ส่วนอาวุธประจำตัว อันนี้ก็แล้วแต่งบของเรา ถ้าอยากดันค่า เอ ที เค เบิ่มๆ โอเค อาวุธประจำตัวน่าสนใจ แต่ถ้าเกิดงบไม่พอก็ใส่ฟาโวตามปกติเลย ต่อมาครับตัวละครที่ผมเชียร์ให้เปิดที่สุดเลย ถ้าคุณยังไม่มีนะครับ นั่นคือเทพไฟ คือตัวละครตัวเนี้ยเป็นตัวละครที่ทีมกว้างมาก เขารองรับทั้งในการเล่นเป็นตัว main damage นะครับ หรือ main ดี พี เอส ที่เล่นด้วยกันกับคุณยาย แล้วก็เล่นด้วยกันกับซีโรเนนเล่นด้วยกันกับเบนเน็ตครับ ทีมละลายทีมเนี้ยโคตรแรงเลย หรือถ้าเกิดคนที่งบน้อยไม่มีทีม ห้า ดาว คุณสามารถใช้ตัวละคร สี่ ดาวมาทดแทนไปก่อน แน่นอนว่า damage มันสู้ทีม ห้า ดาวไม่ได้หรอก แต่ทีมทีมเนี้ยมันก็อยู่ในสเกลที่พอเล่นได้เหมือนกันนะครับ อย่างน้อยคุณต้องมีตัวนัทแลนด์เข้ามาในทีมหนึ่งตัวนะ ใช้เป็นน้องคาชินะนะครับ แล้วก็เอาเบนเน็ตมา buff สันพ้องไฟด้วย เอาตัวของโรซาเรีย buff cri แล้วก็แปะน้ำแข็ง อ่ะ ในเคสกรณีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เลือกใช้ได้เหมือนกัน หรือจะเล่นเป็นทีม overload ครับ ใส่ตัวของเชฟรุสเข้ามา แล้วก็ใส่ตัวของโอโรรอนนะครับ สามารถใช้ตัวใหม่อย่างเอียนซานได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะมีสันพ้องทั้งสองธาตุเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เทพไฟ เล่นได้ดีเลยครับ คือมอนแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีจุดอ่อนหรือมีหลายๆสถานการณ์ให้เราเลือกเจอใช่ไหมครับ เทพไฟเนี่ยพลิกแพลงได้เรื่อยๆเลย หรือในเคสที่ตัว damage ของคุณเป็นตัวธาตุสายฟ้าและอยากจะเล่น overload นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นคุณเล่นกับทีมน้องวัวอ่าแล้วคุณก็ประกอบร่างไปเลย มีตัวของเอียนซาน มีตัวของเชฟรุตมีตัวของเบนเน็ตนะครับ หรือคุณทำอีกทีมทีมหนึ่งซึ่งเล่นเป็น overload เหมือนกันใส่ตัวคอรีแล้วเอาเทพไฟมา sup นะครับ คอยทำ damage จากนอกสนาม แล้วก็คอย burst damage ช่วยอันนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเล่นทีมเผาไหม้โอ้โห เยอะเต็มไปหมดเลยครับ เล่นกับคีนิสในเคสเนี้ยโอ้โห คือเทพไฟนะครับช่วยคีนิสได้ดีมากๆ หรือถ้าเกิดคนที่มีเอมิลี่นะครับ ก็เอามาดันคีนิสแล้วก็เอามาเสริมทีมเผาไหม้ที่เล่นด้วยกันกับเทพไฟได้อีก นี่ก็เป็นหนึ่งทีมที่เก่งแล้วก็เป็น meta ในช่วงช่วงนี้ด้วยเพราะว่ามอนมันมีเกจให้ล้างครับ พอมีการเผาไหม้ก็จะทำให้เราเคลียร์เกจมอนได้ง่ายมากยิ่งขึ้น อีกเคสหนึ่งเล่นกับตัวธาตุลมอย่างชัดก้านะครับที่เขาสามารถดึงธาตุแล้วก็มาผสมเป็น damage ได้ ก็เป็นหนึ่ง choice ที่น่าสนใจหรือจะเล่นกับตัวของน้องหลาน และเอาเทพไฟมา support ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เทพไฟก็โยกไปเล่นด้วยกันได้เหมือนกัน และยังไม่หมดนะครับ ยังมีอีกครับ โอ้โห ทีมเยอะไปไหนเล่น combo ระเหยครับ คุณอาจจะเล่นตัวของเทพไฟเป็น main damage แล้วก็ใส่ฟูเข้ามา ใส่คุณยายเข้ามา ลดต้านน้ำลดต้านไฟ ใส่เบนเน็ตมา buff เอ ที เค แบบนี้ก็เล่นได้ หรือถ้าเราทำอีกทีมทีมหนึ่งเลย ใช้ตัว damage เป็นตัวของน้องหลามนะครับ เราก็จะให้ตัวของเทพไฟเนี่ยทำหน้าที่ในการแปะธาตุไฟให้ แล้วตัวของน้องหลามก็คอยทำระเหยทำระเหยทำระเหยเรื่อยๆ คือไอทีมที่ผมยกตัวอย่างมาทั้งหมดอ่ะเป็นเพียงแค่ทีมคร่าวๆทั้งนั้น ที่เหลือตัวละครในเกมอ่ะคุณสามารถเอามา adapt ปรับเล่นกับเทพไฟได้เกือบทั้งหมดเลย ขอเพียงแค่มีตัวนัดแลนในทีมด้วยสักหนึ่งตัวครับ ขอเพียงแค่นี้ หรือคุณจะเล่นกับทีมละลาย ให้ตัวของริสลี่นะครับคอยทำ damage ละลายจากการที่มอนติดธาตุไฟก็เอาเทพไฟเนี่ยมา support แล้วก็เอามาช่วย burst ถ้าเป็นในเคสของการยูก็เหมือนกัน ให้มอนติดธาตุไฟหรือว่าติดเผาไหม้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆและการยูก็ทำการยิงเพื่อติดละลายไปครับ โอ้โห เยอะแบบเยอะจัดๆเลยสำหรับคนที่สนใจเทพไฟนะครับ อย่างน้อยเปิดตัวมาสัก ซี ศูนย์ ไว้ก่อน เพื่อที่คุณจะรองรับหลากหลายสถานการณ์ของ meta ในณช่วงช่วงนี้ คือ meta ไม่ต้องซีเรียสกับมันก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดอย่างน้อยเราตามมันสักนิดนึง หรือมีตัวเก่งๆไว้สักนิดนึง เราก็จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นกับคอนเทนต์ End Game ครับ ตัวเทพไฟอย่างน้อยนะ ขอสักดาวศูนย์ไว้ครับ ติดไว้ใน ไอ ดี ยังไงก็ได้ใช้ทีมเยอะครับ ข้อดีเนาะอ่าแล้วก็คนที่มีงบนะครับ สามารถเปิดดาบประจำตัวได้ ถ้ามีงบเพิ่มเติมอีกก็ค่อยทำการปลด C ถ้า ซี หนึ่ง เราก็จะบริหารท่าไม้ตายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สามารถลดตัวละครนัดแลนลงมาได้ครับ ถ้าเกิด ซี สอง ท่านเทพไฟของเราก็จะ damage แรงขึ้น และจะมีการลดป้องกันใส่มอนด้วย อันเนี้ยเพิ่ม damage ทั้งทีมเลยนะ ภาพรวมเป็นตัวที่ครบเครื่องมากๆ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ ผมมาเชียร์ให้คุณเปิดเทพไฟก่อนเลยครับ หรือคนที่อยากจะอัปเกรด ไอ ดี ของคุณ อยากจะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น คนที่เป็นผู้เล่นเก่าเทพไฟก็น่าสนใจ สุดท้ายครับตัวของเอมิลี่เขาจะมีหน้าที่ในการทำ damage นอกสนามเล่นกับ combo เผาไหม้ เด่นมากที่สุดเลยก็คือเล่นกับคีนิส เพราะฉะนั้นเคสในการเปิดเอมิลี่แบบง่ายๆเลยนะ คุณอวยคีนิสหรือเปล่า อยากจะอัปเกรดเสริม damage นอกสนามเข้าไปไหม อยากจะหาตัวเล่น comp ด้วยกันเพื่อละลายเกรดมอนไวๆไหม ถ้าชอบคีนิสจัดๆเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเปิดเอมิลี่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้อวยคีนิส ตัวของเอมิลี่คุณสามารถที่จะข้ามได้จ้า
อยากฟาร์มเกมหลายจอแบบไม่ต้องนั่งเฝ้า ใช้มือถือเครื่องเดียวก็พอ OSLink แอปควบคุม แอล ดี Player จากมือถือใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลา ควบคุมจอเดียว เกมทุกจอขยับพร้อมกัน รับรอง auto click และ sync ทุกการเคลื่อนไหว ฟาร์มสบาย ไม่ต้องเฝ้า ไม่หลุดไม่ค้าง ฟาร์มไวกว่าเดิม เก้า เท่า แค่ใช้ OSLink ควบคุมจากมือถือเล่นได้หลายจอ sync การคลิกมี auto click เชื่อมต่อไวไม่ delay น่าใช้งานแบบนี้ลองใช้ดูสิ OSLink ดาวน์โหลดได้เลยที่ Play Store และ Apple Store
และนี่คือภาพรวมของตู้กาชาทั้งหมดใน patch ห้าจุดเจ็ด ครับ ผมย้ำประโยคเดิมนะว่าเกม Genshin เป็นแนว casual แล้วก็ casual สูงมากครับ meta เรารู้ไว้เพื่อทำการพัฒนา ไอ ดี ของเราทำการพัฒนาตัวละครของเราในระดับหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้ว ให้คุณเน้นเปิดตัวอวยเป็นหลักเลย เช่นชอบ Skirk ก็ลุยเปิด Skirk ชอบเทพไฟก็ลุยเปิดเทพไฟ หรือชอบเอมิลี่เอามาเล่นกับคีนิสหรือว่า Shenhe อยากจะไปอัปเกรดอายากะอัปเกรดตัวของท่านอาจารย์ Skirk อย่างเงี้ยหลักๆอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าทีมที่คุณอยากจะเล่นอ่ะมันคือทีมรูปแบบไหนสำหรับตัวละคร Skirk ถ้าคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้จริงๆยังไม่ต้องรีบตัดสินใจก็ได้ครับเดี๋ยวตู้จะเข้าในวันพุธนี้แล้วคุณรอดูรีวิวก่อนแล้วค่อยประกอบการตัดสินใจอีกทีนึงก็ยังได้เลยฮะผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย